ลองชิม เงาะโรงเรียน เป็นไงวะ ได้เงาะ แล้วก็ กระท้อน กระท้อนห่อ นี่ หัวปี กะเพราพริก ข่าตะไคร้ ไม่ต้องซื้อ ป่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้ว <laughs> อืม อืม
ของเนี่ยดุม ขนาด แขนรีบๆ
อืม
แขนรีบๆแต่ขาไม่ค่อยรีบเท่าไหร่ ขาไปเรื่อย
ถนนกำลังทำ รอฝามาปิดปากท่อ น้ำระบาย นี่ดู นี่ก็ทำ ทำผัก เราก็ เป็นลูกค้าประจำ ส่วนใหญ่ไม่ได้ซื้อ ส่วนใหญ่เขาก็ ให้เขาไปเก็บ เราก็เกรงใจเกรงใจเนาะเพื่อนบ้าน
ๆเล่นแล้วเต็มตะกร้าเลยใช่ไหม
แต่ แต่เราก็ต้องให้เขา แต่เขาไม่เอา เวลาเราไปไหนเราก็มีน้ำใจเนาะ เราก็ ซื้อของมาฝาก ซื้อขนมมาฝาก เขามีน้ำใจให้เรา เราก็ต้องมีน้ำใจให้กัน อืม นี่มาปิดป้ายให้ ให้เช่า ต้องทำสัญญา ปีต่อปี เพราะถ้าไม่มีคนอยู่บ้านมันก็โทรม สงสารบ้านเนาะ สงสารเบิร์น อุ้ย เดี๋ยวมาขอเนี่ย ว่าบันไม่รู้โรยเนี่ย เอาไปปลูกปลูกวะ อยู่ใกล้โรงเรียนหุบบอน
เลยเดี๋ยวก็คดให้ดีทำดินให้ดีแล้วก็โรย
อันนี้ว่าโรงเรียนหุบบอนนะคะ วัดหุบบอนอยู่ข้างหน้า วัดสวยมาก มี เจ้าอาวาสก็ มีตลาดนัด วันนี้ไม่มีตลาด เจ้าอาวาสอันนี้ อันนี้เพิ่งสร้างนี่เนาะพ่อ
อ่าตรงนี้หรือเรียน
หรือตรงนี้อาจจะไปสร้างตรงนั้น วันนี้พามาหุบบอน มาเก็บ มากวาด สำหรับให้คน อันนี้จะเป็นร้านไก่หุบบอนนะคะนี่ตึกเนี้ย ตึกเขียวเนี้ย ใครจะมากิน ต้นตำรับเลย ร้านตรงนี้ อ่านี่ก็ลือไปแล้ว วันนี้ไม่มีตลาดนัด ไม่เป็นไรเรากลับไปทำ แถวนี้วัดสวยสวยงาม นี่หลวงพ่อองค์พระปฐม ดูนะดูนะ สวยงามมาก องค์ใหญ่ ข้างบนก็จะมี ที่ให้มาไหว้นี่วัดหุบบอนเข้าไปข้างบนนี่จะ มีแบบ เขาเรียกอ่า สไตล์จีสไตล์ญี่ปุ่น ให้เราไปไหว้ ทำสวยงาม เดี๋ยววันหลังจะพาไปเที่ยวไปไหว้ วันนี้ กลับไปที่ศรีราชา อันนี้จะเป็น ตำบลหุบบอน เรา พักอยู่ตำบลศรีตำบลหนองขาม อำเภอศรีราชา บ๊ายบายค่ะ